ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้จะมาพอกันวันหนัง <laughs> วันอังคาร
วันอังคารสิบสองจ้า
อืม
กรกฎาคมปีหกห้าเนาะจ้า วันนี้บาลาสารน้องเขาป่าเที่ยงแล้วเด้อจ้า
นี่
ก็มาอำเภอ เขืองในที่เก่าเนาะจ้าอำเภอสังทอเด้อจ้าเพราะว่าสาวน้องแล้วธุระแล้วก็สวยแล้วเนาะจ้า
นี่
ก็เดี๋ยวไปอำเภอบุญทลีเนาะจ้าเพราะว่าอำเภอ เขืองในนี่เพิ่นสิไกลกว่าอำเภอบุญทลีเนาะ
นี่
คันเพื่อเราสิไปบุญทลีก็ไกลแฮงจ้า
ครับเพราะว่าเมื่อเช้าฝนก็ยังตกอยู่เนาะ
จ้าไปเฮ็ดธุระแล้วแล้วก็เลย ลองมาเบิ่งอำเภอข้างในคือเก่าเนาะจ้า
ครับเพื่อใดเพื่อหมานเนาะ
จ้า
ครับเพื่อไปลุ้นไปตามกันเบิ่งครับมื้อนี้บ่าวลานกับสาวน้องสิมานอีกบ่ครับ ไปกันเลยครับหอมครับ
โอ้คืองามแท้ เห็ดผึ้งหอมเห็ดผึ้งเปาเห็ดผึ้งตองนะเดี๋ยวนี้หลายซื้อจ้ะ
นี่ หอมดอกงามๆครับ โอ้ยสีงามไหมครับ เลี้ยงครับ
โอ้ยดอกงามไหมเนาะ
นี่
ก็สิเปื้อนแน่เด้อจ้ะฝนตกใส่เพิ่นเนาะ
แม่ นี่ก็ส่งแดดคือฝนสิมาอีกแล้วนี่
แดดฝนแน่เนาะ
เห็ดไข่ดอกแรกของเราครับ
ดอกใหญ่ปีหอมๆเลยเนาะ
แม่ ไข่
เมื่อวานสาวน้องสิมาหาไปปิ้งตำป่นนะคะอยู่จ้ะ ฝนไหลก่อนนะบ่ล่ะเนาะ
แม่
ยังบ่ทันได้ปิ้งเลยจ้ะ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ
เดี๋ยวเบิ่งมื้อว่าสิหมานบ่เนาะ โอ้ดอกงามแฮงเด้เห็ดปวกก็ได้โอ้โห
เอามองละดอกเนาะ ไปเดี๋ยวก็ พอแกง เห็ดปวกดอกเดียวครับ เห็ดเผิงไว้ต่อครับ
นี่ดอกมัน เห็นบ่
นี่แหละ
เฮ้
เอา
เฮาเข้ามาสวยพี่น้องหลายหลายนะ
แม่น
ได้เกือบเต็มตาก็มีเด้อจ้ะ เหลือบ่น้อเฮ็ดบาลากับสาวน้อง
ผู้หมาน ผู้หมานผู้บ่ อืม
เหลือบ่
หมานไปหมานมัน เหลือคือเก่านะ พี่น้องเขายางบ่ทั่วดอก อีกดอกนึงครับ สี่ดอก เห็ดแดงวันนี้ก็สิเป็นเก็บเห็ดรวมเด้อครับ
รอเดี๋ยวจังรอไปเก็บเห็ดละโงกอยู่บุณฑริกเนาะ
แม่น
มื้ออื่นนี่ล่ะจ้า
แล้วมื้ออื่นถ้าบ่มี
ฝนบ่ตก
ผิดพลาด บ่าวลานกับสาวนงสิพาพี่พาน้องไปทั้งบุญทลิกพุ่นนะครับ เห็ดเผิงหอมเด้อครับ หอมเห็ดเผิงเป่า เป็นมันคือกันเนาะครับแต่ละพื้นที่ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าบ่าวลานบอกชื่อเห็ดแน่บ่าวลานก็บอกอยู่เด้อครับ โอ้ยดอกใหญ่ๆเลยครับโอ้แข็งๆเลยครับ
ดอกงามเนี่ย
ขาตุกๆเลยนะถือฝนบ่
เห็ดผึ้งเป่าเด้อจ้ะนี่
แม่น
โอ้ยจูมโผจูมโผอย่าว่าล้าน
โอ้ยขาแกงแสบกันเด้อครับเห็ดเผิงเป่านี่ครับ
โอ้ยแกงเบิดดอกเลยนี่
แม่นแต่ว่ากินเพิ่นสิมีกินแน่น้อยนึงเนาะ
ตอนตอนสดๆเนาะ
แม่นแต่
แต่ว่าแกงแล้วบ่มีกินเด้อจ้ะแล้วก็แซ่บนำเนาะมาล้านเนาะ
แม่น เห็ดแดงครับ
กำลังสิโผล่ใหม่มาว่าล้าน
แม่นแต่ฝนตกมาแล้ว เห็ดไข่ครับ
อ๋อเนี่ยนี่บ่แน่นะบ่ล่ะเนาะ
แม่น แล้วก็พอ ไปเรื่อย งามแฮงเนาะ
เห็ดผึ้งขาลายออกเป็นหมู่เลยจ้ะ จักดอกนี่บ่ล่ะหนึ่งสองสามสี่
แม่นครับ ครับ
ห้าหกดอกเนาะ
เดี๋ยวไปเลยครับ
เห็ดหยังเนาะแกมมันเพิ่นอยู่หั่น
เห็นพระเจ้า
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะ
นะครับ เห็น พี่น้องเขาตาดีอยู่ <laughs> โอ้
โอ้เจ็ดแปดดอกมันตัวนี้
เป็นสองดอกดอกใหญ่เลยครับเดี๋ยวให้จาโน่เก็บไปนะครับ งามแห้งครับ
งามแฮง
เอาไปต้มออกครับ
ต้มแป๊บเดียวนะ
แมน
จืดแล้วจ้ะ
ครับ โอ้ อะไรวะซะเนาะ
ได้อยู่เพิ่นจ้าเพิ่นถือฝนดอกเพิ่นเลย
อะไรอยู่เนาะ ดอกน้อยตัวนี้ครับ
สิเปื้อนแน่เด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็ไปล้างเอาเนาะ
แมน
งามแฮงเนาะ
งามแห้งครับ
คันบ่เปื้อนฝนแฮงสิสะอาดกว่านี้เด้อจ้ะ
แมนออกเป็นมูเลยครับ
โอ้ย
เห็ดเผิงยังซะเนาะ
ถ้าน้องเฮ็ดเป็นขจรมาจักนี่ แม่นอีหลี
จอนเผิงขาลายหน่อยเนาะ
จ้า
โอ้ดอกนึงครับ นี่ซาน้องดอกนึงดอกหน่อยเพิ่น
ใช่ล่ะ
นั่นนี่
นี่
แมน ดอกงามเลยครับ สองดอก
โอ้ยมันหกเจ็ดดอกแม่เนาะ
นี่
มันหลายดอกอยู่ บ่ได้นับเนาะ
มันจะ มันก็พอสิบดอกบ่
โอ้หมู่เดียว
อืมครับปลาล้านพอเฮ็ดแต่ไข่สองดอกสองจุ่มงามเลย เบิ้งเบิ้ง โอ้ย งามแห้งครับงามแห้ง
อะไรล่ะ
โอ้ยมาสาวน้องมา
อะไร
โอ้ยงามแห้ง
ป๊าด
เดี๋ยวสาวนงเก็บเลยนะครับ เอาเก็บเลย
ได้ลูกแล้วบ่
หาแล้ว
ป้าดมาล่ะ โอ้ยสนุกอ่อนสอนอย่างจะน่าจ้ะ
ดอกเป็นถือฝนครับสมบูรณ์ครับ
งามคักเนาะ
แมน
มันมาเด้อจ้ะฝอเฮ็ดไข่หลายๆเด้อ โอ้หมูเพิ่นนะ
อ๋อ งามแฮงครับ
งามแฮงจ้ะ เอาเดี๋ยวปนแถแล้วเนาะมาละเนาะ
แมน มาแก่มือไหมครับมันนี้ หมู่บ้าน
ฝนมาไรเนาะ
หมู่บ้านนี่ฝนไหลครับ
โอ้ยเห็นเห็ดแดงดอกนึงงามๆมาละเนาะเอาสิ
จูไม่ไข่ครับ
พอไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
สาวน้องแมนบ่อันน้อยๆเปิด
แม่น
ไว้ก้อนเอาไว้ก้อน ไว้ตัวนี้ก้อน
ก่อนนะ เอาสิได้ปนอยู่แล้วเนาะมาละนะ
แมน ขี้เถ้าเด้อครับ
ปกติเป็นสิเป็นสีเทาๆเนาะ
แมน
อันนี้ฝนตกสิเพิ่นเด้อจ้ะมันเป็นขาวนี่เฮาก็ลูบองสิเนาะ ทำความสะอาดออกหวานดีเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้ เห็ดขมดงเนาะ เอาไปต้มใส่กันกับเห็ดขาลายเนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็ดขมนี่เพิ่นสิขมติดปากเนาะเวลาเฮาต้มแล้ว
ผมติดปากนะครับ
แต่ว่าเวลาเวลากินน้ำนี่สิขมเลยเนาะแต่ว่าเห็ดเผิ่งขาลายที่สาวน้องเก็บเป็นหมู่นั่นต้มแล้วเพิ่นก็เซาขมเด้อจ้ะ
แม่น โอ้เห็ดดอกหยังเห็ดเห็ดดินบ่
แม่
เห็ดไข่
เห็ดข้าวดิ จูมมันที่งามเลย เห็ดข้าวดินกับปานเห็ดไข่เนาะ
แม่
จูมใหญ่ดี โอ้ยจูมเป็น งามแฮงเลย
เริ่มนะครับเริ่มพอไปเรื่อยๆแล้ว เห็ดแดงครับ
ก็ เห็ดกำลังออกมาอีกแล้วนะ
แม่น
ว่ามีแต่ดอกหน่อยๆเด้อจ้ะ
เอาสองดอก
สาม
สาม
มันได้เห็นสอง
เห็นสองแล้ว
<laughs> โอ้ย
ตาบดีแล้ว
เฒ่าแล้วว่ะ
แน่ดอกสามคือเป็นสัตว์
เพิ่นฮักแต่เขาเพิ่น
บ่
แม่นแต่ว่าสันของเขาคือเก่า
แข็งบ่ แข็งดีแล้ว
แข็งอยู่ เฒ่าแล้วเด้อว่าลานเด้อ
อ่า
ยังรักเจ้าของอยู่บ่
เท่า เท่าแล้วบ่
เฒ่ายังเฒ่าเดียว อันแนวเฮ็ดอยู่นำกันยังว่าสองอยู่เนาะ
ไข่จุ่มนึงครับ จุ่มไข่ครับ
จูมหน่อยเป็นไรนะเสือหน่อยเป็น
ครับ หน่อยเป็นกำลังขึ้น
ไปไปเลย
แสดง ฝนตกมานะ
จ้า
จุ่มงามเลยครับ
โอ้ยอ่อนสอนอย่างเนาะ
แม่น เพิ่ง เห็ดละโงกจุ่มหนึงครับ
โอ้ยออกผู้เดียวเบื่อซะนะ
เอาไว้ซะซะน้องสัญญาณเบื่อ
เนาะแนวออกบ่มีหมู่เว้ย
เห็ดเผิ่งเป้าครับโอ้ยดอกงามๆเลย ฝากก็ขึ้นมาอีกแล้วเด้อครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเอาเบิ่งโดนไปได้โบ้นี่ จุ่มเห็ดเป้าครับ เอาโอ้ยดอกหลุด โอ้ยคืองามแต่ซะน้อง
งามอยู่บ่
งาม
เฮ็ดนี่บ่
เห็ดงาม
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดนั่นล่ะโอ้ย มาลานก็ได้เนาะโอ้ยคืองามแท้
ดอกตุกปุกปิกปิกเลยครับ แดงดอกงาม สาวน้องพอเห็ดไข่ใหญ่ครับ
เหลืออีกอยู่จ้าดอกนึง อืมจังได๋มื้อนี้เราก็ได้ปิ้งแล้วเนาะมาลานเนาะ
มาบานแล้วก็มาเอาจุ่ม
ได้ปิ้งแล้วจ้ามื้อนี้
แม่น
อย่าฝ่าตกเด้อฝนขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเปียกกระต่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่
ตาเขาก็ได้เครื่องเลย
กายเคิงแล้วเด้อจ้ะเนาะ
แม่น
แต่ดอกงามๆอยู่จ้า
ไปครับไปหาอีกครับ
อืม
โอ้
อืมจูมเลย
จุ่มงามนี่ครับ เห็ดเผิ่งซาลาเปาเห็ดเผิ่งหอมครับ
อู้ขา
โอ้ งะ
แล้วหมูเพิ่นก็เอิ้นว่าเพิ่นหน้าฮ้อเนาะ
แม่ มา มาดอกใหญ่
โอ้ยยังงามๆอยู่เด้อจ้ะ
นะ เห็ดแดง
เห็ดตะแหเนาะ
แม่น
ออกใหม่เด้อจ้ะ
เห็ดตะเฮียก็สิมีรสชาติติดขมแม่เด้อครับแต่ว่า แกงแซ่บเด้อเวลายำเนาะ
จ้า
ถ้าผู้ถ้าบ่หลายแห้งเราก็แกงใส่กันเลยบ่เป็นหยัง
บ่ บ่ต้องต้มน้ำบ่ขมจ้ะ เนาะ
แม่น
แต่ว่าคันหลายเราต้องต้มน้ำออกเด้อจ้ะ
ครับ เวลายำนี่ปวดปวดเลยครับ
โอ้ยออกเป็นหมู่เลยเนาะ
อืม อืม บ่ทันแก่แห้งปานใดเด้เนาะ
น้อยอ่อนๆจ้ะคันบ่ถือฝนเพิ่นจั่งสิงาม
ถ้าบ่ถึกฝนนี่ท้องเพิ่นขาวดี
เฮ็ดคือสิเป็น อื้อเห็ดเผิ้งดอกงามเลยนะ
อืม เพิ่งมันต่อครับ
เห็ดแดงนี่มันจะจุ่มงามเนาะ
แม่
อืมปลูกเนาะ
เห็ดเผิ่งขากรอบครับ พี่เล็กเพิ่นพาว่า
เป็นเห็ดรวมๆนะมันนี่เนาะเขาเก็บเนาะ
แม่น
มันช่วยจูมเพิ่น งามคัก
อีกชุดนึง
เอ้ยจะจูมงามเนาะ
แม่ ไปแกงร่วมกันครับ โอ้ดอกไม้โปเพิ่นครับ
โอ้ย
ดอกใหญ่แห้ง
โอ้โห ตึง เห็นเลยไปเลย
สาวหนุ่ม
อืมเห็นหอยต่อเด้อจ้ะนี่
เป็นหอมสองดอกครับ
โอ้ย ว่าล่ะมื้ออื่นบ่เข้าพรรษา แม่นบ่โอ้ขาเพิ่น
ว่ามันมืออื่นนะ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เฮายังสิไปหาเห็ดอยู่เนาะ
แม่
เพราะว่า วัดที่พ่อสาวนงบวชนั่นเพิ่นตักบาตรวันวันที่สิบสี่เนาะ
แม่
เฮาก็สิได้หยุดวันที่สิบสี่ก็บ่หยุดดอกเข้าป่าแล้วเอ้ยใส่บาตรแล้วเนาะ
ครับ
ก็จังได้มาเลาะป่าอีกเด้อจ้ะ
แม่
แต่ว่ามื้ออื่นนี่สาวนงกับบ่าวราญยังสิได้เข้าแต่เช้าอยู่เนาะ เห็ดอยู่ป่านี่ก็บ่ทันได้บูมปานใดเนาะ
แม่
เพราะว่าเห็ดไข่เพิ่นกำลังเห็นดอกน้อยดอกดอกใหญ่เพิ่นก็มีอยู่เนาะแต่ว่าดอกน้อยก็หลายอยู่จ้ะ
ก็เริ่มกำลังสิออกผลกำลังตกมาเนาะ
จ้า
กำลังเป็นเสือ
แต่ว่าสาวนงกับบ่าวราญเลือกเข้าป่าเพราะว่าเฮา มาสวยเนาะ
ก็อยู่ไกลบ้านแน่ครับก็บ่ไกลแห้งเท่าบุญทลิก
บ่ไกลแฮงเท่าบุญทลิกจ้ะ
ครับก็พอได้ลงคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ
อีกอย่างหนึ่งป่าเพิ่นแปลนเนาะ
แม่น
มายามใดก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่จ้ะพาป่าเพิ่นโล่งดีจ้ะ
ครับ
สิบ่รกคือแถวบุญทลิกเนาะ
บรรยากาศ แม่น
หาง่ายจ้ะเห็ดป่านี่ เห็ดไข่เฮาหลายๆอยู่เด้อบ่าวราญมื้อนี้
ได้ปนอยู่
ได้ป่นอยู่เนาะ
แม่น
แต่สิป่นใส่ปลาทูกับ
เดี๋ยวเอาไปปิ้งตำป่นเนาะไหมเนาะ
จ้ากับต้มกินกับไอ้ป่นกับบ่
เออเอาเอาเบิ่งสาวน้องเอา
<laughs> ป่นกินกับบ้องหน่อไม้แนวหนึ่งอัดไว้
เออ
ถึกแล้วบ่
ถึกแล้วเอา เอาตามใจโลด
<laughs> บ่ล้านก็บ่ซอยซะน้องเด้อ
สาวน้องพอเฮ็ดไข่อีกแล้วครับ โอ้คือดอกงาม
ดอกงามแฮะ หลังจากเฮาย่างมาโดนเติบแล้ว
ใส่เวลาโดนเติบครับเป็นคอดอกหนึง
แต่ว่าก็พอได้ป่นแล้วเนาะ
นี่
โอ้ย
งามแฮงครับแต่ยังสีเบิดเบิ่งเด้
งามคัก
โอ้เห็ดแดงคือดอกงามดิ งามเลย โอ้ดอกเพิ่นเห็ดเผิงซาลาเปาครับ แข็งเลยเด้ครับ แต่ดอกเพิ่นก็สิเปื้อนแน่ครับ เพราะว่าฝนตกใส่ ดอกงาม อ๋อมีสองจุ่มตัวนี้ นั่งพอดีแกงเลยครับ โอ้ไข่ดอกง่ายเลยครับแข็งดีด้วยครับ
ดอก ตุปุติเปะ
ตัวโปเปะ
ตุปติเปะ
<laughs>
เสียงหัวสนุกคือนางมันหลายเนาะ
โอ้คือดอกงามเลย
หาหมูไปโหลดแล้วเนาะ
แม่
เดี๋ยวนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วเนาะ เสียง
พระ
คนตีกองเพียนเนาะโอ้บ่แม่น
<coughs> หลวงพ่อตีของแรงแล้ว
สาวน้องนี่เป็นหยังคือว่าหลงๆลืมๆเนาะมันเนาะ ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วบ่ว่าหลาย ยังละกินข้าวของหัวล้าน
อืม อย่างโอ้ จุ่มหน่อยนึง จุ่มพอดีคำเลย โอ้ยเห็ดแดงดอกดอกงาม ครับเก็บดอกนี้แล้วก็สิพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้ห้ามันเนาะ ครับได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ ยอดเห็ดที่เราได้มื้อนี้ครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะเต็มตาเฮาอยู่เนาะ
แมน แมน
เห็ดไข่กำลังจุ่มๆเด้อจ้ะดอกน้อยเพิ่นก็เห็นหลายอยู่จ้ะ
ครับ สงสัยมันเพิ่นเริ่มสิออกอีกเนาะฝนตกมาแล้วเนาะ
จ้าอีกประมาณ สองสาม มื้อนี่สนองว่าสิออกหลายดอกจ้ะเห็ดไข่เนาะ
แมน
แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นเห็ดรวมๆกันเด้อจ้ะ
ครับ
เก็บพอได้พอพี่พอน้องเนาะ
เพราะว่า มื้อนี้เราก็ไปธุระเนาะบ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่าทั้งบุญทลิกครับ ก็รอเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะ
จ้า พิกัดของเฮามื้อนี้ก็อยู่อบต.สางทอเด้อจ้ะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาลากับสาวน้องนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้พลาดบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญนะจ้ะ
ครับ
จังพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
ครับ
คลิปนี้บ่าวราญกับสาวน้องขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ